แยกย้ายกันอย่างสิ้นเชิงนะฮะสำหรับคู่ของ พีเคปิยะวัฒน์และก็อดีตภรรยาอย่างโยเกิร์ตณัฐฐชาครับที่มีประเด็นร้อนก่อนหน้านี้ให้จับตามองกันสนั่นโลกออนไลน์ล่าสุดนะฮะทั้งคู่ต่างขอเลิกติดตามส่องชีวิตของกันและกันแบบสมบูรณ์ครับ สำหรับคู่ของ พีเคปิยะวัฒน์และก็โยเกิร์ตณัฐฐชานั้นนะฮะทั้งคู่เนี่ยหย่าร้างกันเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับซึ่งทั้งคู่นะฮะได้เปิดใจในรายการพร้อมยังบอกครับว่ายังสามารถเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันได้แต่หลังจากนั้นเลยฮะความสัมพันธ์ที่ดีของ พีเคกับโยเกิร์ตนั้นก็ดูค่อยๆจะถอยหลังลงเรื่อยๆฮะจนกระทั่งมีข่าวว่าทั้งคู่นั้นนะครับจะมีการฟ้องร้องซึ่งกันและกัน โดย พีเคฮะเปิดใจว่าอยากให้บทสรุปเรื่องนี้คือการไกล่เกลี่ยเพียงแค่โยเกิร์ตนั้นยอมทักมาคุยหลังจาก พีเคพูดได้แค่สองวันนะทุกคนทั้งคู่นั้นก็เลิกติดตามกันและกันใน Instagram รวมถึงโยเกิร์ตเนี่ยนะฮะยังลบภาพอดีตสามีออกไปจาก ไอ จี ด้วยส่วนด้าน พีเคนั้นยังคงมีภาพของอดีตภรรยาอยู่แต่แค่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวและก็รับรู้เรื่องราวชีวิตของกันและกันอีกเรียกว่าต่างคนต่างอยู่น่าจะ move on เดินหน้าต่อไปกันได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆในวงการบันเทิงกับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ